จ้า
เอาตอนนี้เรามาเซลฟี่กันนะครับผมตอนนี้ เอาละเดี๋ยวเตรียมตัวโบกไม้โบกมือด้านหลังนะเออเตรียมตัวเลยดีเจครับผม
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตน้องอุ๋งอิ๋งหน่อยนะฮะ
อ่าน้องอีก
อ่าอุ๋งอิ๋งแป๊บนึงนะพี่เทพขออนุญาตเซลฟี่หน่อยเพราะว่าวันนี้แฟนๆอยากจะเซลฟี่กับทุกๆคนเลย
มา ถูกต้องโอเค
นะครับผมแล้วก็อยากเซลฟี่กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเราจะได้มีภาพไปพร้อมๆกันนะน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
เอาด้านหน้าก่อนนะ เออเดี๋ยวนะ
นะครับผมอ่ะมาตรงนี้หน่อยอุ๋งอิ๋งหันหน้ามาตรงนี้นะครับกับผู้บริหารของเรากันด้วย
โอเค
นะครับ
มองกล้องนะครับผมเตรียมชูไม้ชูมือ
มาเลยมาเลยอ่ะอุ๋งอิ๋งครับผมอ่ะนั่นไหนได้ได้ไหมลูกได้ไหมลูกได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมครับ โอเคนะครับ
โอเค
ด้านหลังยกไม้ยกมือไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาแขนสูงสู ง โอเคครับ
โอ้เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย่
หนึ งสองสามเฮ
อ่ะขอกดไลค์หน่อยกดไล
กดไล
ค์
ค์กดไลค์อ่า
อ่ะอันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เอ โอเคครับผ
mini heart หน่อย
ม
mini heart หน่อย
เอาให้ครบเอาให้ครบ
เกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งทำนี้อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งงงเกาหลีเกาใจแบบนี้
เอาให้ครบ งงมาลูก แล้วเป็นยิ้มหวานโอเค ไปขอบคุณครั
ขอบคุณนะอุ๋งอิ๋งนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
บ พบกับโชว์ของอุ๋งอิ๋งต่อเล
อ่ะส่งเวทีต่อให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อเนื่องแล้วกันนะครับไปเลย
ย
ตื่น
อุ๋งอิ๋งกำลังงง
เป็นมาหมอลำก็มาตื่นนะ ตื่นแล้วนะ ยาวยาวยาวผมบ้าง มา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 น้ำกันกันกันให้กันให้กันใจกันบัดนี้นาเวทีนางฟ้านางฟ้าที่พาแสดงดอกดอกไงอังไงอังไงถึงไงเด้อให้เด้อเด้อให้เด้อเด้อให้เด้อ เอาดอนดงยาวหน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีออร่า มันหน้ามันโลกต้องสมชายา นักป่าหน้าทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางป่าที่มา เสียงมือสวยๆค่ะ
เย้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้โห
โอ้ กำลังใจแน่นจริงๆอุ๋งอิ๋ง
ขอบคุณขอบคุณแดนเซอร์ด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับ
จ๋า
สุดท้ายนี้
อ่า
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆครับข้างเหลือเกินนี่นี่รางวัลรางวัล
แล้วระวังต่อระวังต่อระวังต่อ
เออ
ขอบคุณหลาย
งามเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ
กว่าจะได้คิวเธอมายากจริงๆแต่ว่าน่ารักสุดๆน้องอิง
ใช่ ใช่ใช่
อยากจะบอกอะไรกับทุกท่านอยากจะขอบคุณอ่ะเต็มที่
ๆลากาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อที่สนับสนุนอีหลามาในระยะเวลาเกือบสิสองปีเนาะค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คอยสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูอีหลามาตลอดบ่ว่าหลาสิเฮ็ดอิหยังสิเฮ็ดอิหยังสิทำอิหยังแบบหนูอยากทำอะไรหนูทำได้เลยลูกพ่อพ่อกับแม่สนับสนุนหนูทุกอย่าง
อืม
นี่
คือ <laughs> หนูก็ดีใจค่ะดีใจที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยให้กำลังใจมาตลอดบ่ว่าหนูสิพ้ออิหยังเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรก็หนูก็สิบ่หวั่นดอกเพราะว่าหนูมีกำลังใจที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนหนูทุกอย่าง
นี่เป็นกำลังใจให้ปรบมือให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง้
โอ ยเสียงมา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 ให้กำลังใจน้องด้วยครับน่ารักมาก
พักผ่อนพักผ่อนนะอุ๋งอิ๋งนะนี่โอ้โหรางวัลรับ้รางวัลรับรางวัลด้วย
โอ ด้านข้างก็มีลูกด้านข้างก็มีนะ
อ่ะเชิญเชิญเลยเชิญเลย
ด้านข้างก็มีนะครับ
อันนี้หนูต้องแบ่งไหม
เชิญ เอาแบ่งสิฮะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์แบงค์แล้วแบงค์ไม่ตกลงกับน้องเหรอ
เขาถามอย่างนี้แบ่งสิ
แบงค์
ยังไม่มีกติกานี้ไม่มีใช่ไหม
แบงค์ อุ๋งอิงอุ๋งอิงเปิดเลยอุ๋งอิง
ระวังระวังน้องน่ารักน้องน่ารักนะฮะ
น่ารักมากแล้วก็คิวแน่นมากนะครับ
ครับผมอ่ะ
โอ้โห
ดีเจขวัญ
ครับผม
ระหว่างนี้ให้น้องเขารับรางวัลต่างๆนานา
จาก
ด้านบนเวทีตอนนี้ได้เวลาแล้ว
ครับผม ได้เวลากันอีกแล้ว
ทุกทุกท่านจ๋าทุกทุกท่านจ๋าทุกทุกท่านจ๋าเนี่ย
ครับ ไปแล้วเนาะปรบมือกับน้องหญิงและเป็นแพ้เลยครับ
อ่ะ
น่ารักมาก
ขอบอกหน่อยช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับนี่เลยครับยา
ครับ
ปาพี่น้องไปส่งอีหละ
หอมเทพกิจ ตราผมก็เลยว่าชื่นใจชื่นใจหาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทยครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห
นี่
รองานนอกสีเขียวฟ้าสีเหลืองถูกต้องถูกต้องพูดถึงแม่มาต้องนึกถึงสัญลักษณ์ที่เป็นสีเหลือง
สักครู่นะครับสักครู่ หาทางลงกัน มาผิดทางวางหันพี่น้อง
เอา
ทันอีหลาบแล้ว
ถ้าผู้โชคดีใครที่มีสีเหลืองขอเป็นผู้ใหญ่ห้าคนเดินขึ้นมารับรางวัลเลย
เคยเล่นแล้ว
ที่เคยได้เอาไว้ก่อนนะให้คนอื่นบ้างนะหนึ่งคน
มาเวลาสอง
สองคนโอ้โ
ดูครับพี่น้อง
ยังครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีหลาตอนนี้
หไหน สีเหลืองเหลือง
นี่
ได้รางวัลยังอ้าวยังยังได้ได้
ยังยังไม่ได้นะ
โอ้โห คนลุ้มอีหลาเต็มเลย
อีกสองคนเออเอามา
แบงค์ครับฟันเหลืองได้ไหมฟันเหลือง
แจ้ง เขากลับมาแล้วให้ฟันเหลืองไม่ดี
นะครับอ๋
ได้นะ
จะเหลืองหรือจะเขียวก็ได้อ่าว่ามาแล้วมาแล้วได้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 เอาแล้วเป็นเรื่องครบแล้ว
ร้อยฮะท่าน
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเรียบร้อยเอาละนะฮะเกมกติกาของเราพี่ขวัญคุ้นเคยครับพี่ขวัญตอนด้านล่างพี่ขวัญโอ้โหเล่นสนุกสนานมากเลยกติกายังไง
ง่ายเลยครับเดี๋ยวผมจะพูดสโลแกนครับมาของพี่นะเมื่อไหร่ก็ ชื่นใจ ชื่นใจ
ใช่ไหม
ใครออกเสียงชื่นใจถูกใจพวกเราที่สุดเออมีความสุขทุกคนนะ
พี่คนแรกก่อนเลย
ไปแล้ว พี่น้อง เรียบร้อยครับ บ่ทัน บ่ทันจ้อย เอาพี่น้องเนี่ยเบิ่งบรรยากาศพ่อๆแม่ๆนะ
นี่ครับลงรถเอา
บอกจะมาส่งอีหลาน ก็ได้เต็มเลย โอ้ยพี่น้อง เนี่ย น้องรีบแมนครับน้องสิไปขึ้นเครื่องไป
ไปสนามบินไป
ไปไปสนามบินกันได้ปะ ไปสนามบินไหมเนี่ย ไปปะเนี่ย
ผมพาแล้ว
ไปดิไปไป ไปสนามบินกันดีกว่า ไปสนามบินดีกว่าพี่น้อง
เออข่อยข่อยลูกยังไม่เห็นข่อยเลย
เออไป ไปไปไป เจ้าจะขับแห้งได้รถอ่ะ น้ำกรดเจ้าประทันเนี่ย
พี่น้องเดี๋ยวไปสำเนียงกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ไปพี่น้องไปไปเดี๋ยวสิพาไปส่งอีหล่ะ
ขอบคุณ
บ่ต้องลงเอาพี่หนาเอาพี่น้องไปแล้วไหม
บอกว่ามีลำหาโมงเลย
โอ้
เออก็ไปมีลำหาโมงนั่นแหละ
จังโมงนะ
หาโมงเลย
ตอนนี้จะโมงละ
ไปสองสามสี่โมงเนี่ย
โอ้โอเค ไปพี่น้อง
เอาเดี๋ยวไปไปซ่อมเอเอนะครับซ่อมเอเอนะครับ
ไปไปสิพาไปสนามบิน ไปพี่น้อง ไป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  เดี๋ยวไปใช่หรอ นี่ครับ เข้าใจน้องแม่นครับ พ่อพ่อแม่แม่เห็นนี่หล่ะซ้ำนี่กะมีแห้งใจนะครับผม ป้าบัดนี้ สิบไปน้ำแอด วุฒเนี่ยนะครับ เพราะว่า เพื่อนบอกให้เอารถไปจอดพุ่นเข้าทางไหน
ผ่านสะพานลอย